สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ วันนี้วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรุ่งนี้วันที่ ห้า กันยายน ซึ่งเป็นวันศุกร์ครับ เป็นวันที่ท่านประธานสภาได้จัดให้มีการประชุมเพื่อที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย ถ้าเป็นในการเลือกตั้งนะครับ ก่อนวันเลือกตั้ง หนึ่งวัน หนึ่งคืน เขาก็มักจะเรียกขานกันว่าเป็นคืนวันหมาหอนนะครับ หมายความว่าจะมีการอาจถ้ามีการใช้เงินใช้ทองในการที่จะไปซื้อเสียงอะไรต่างๆนั้น เขาก็จะทำในคืนวันหมาหอนครับ แต่ว่าในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยในวันพรุ่งนี้นั้น ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่านะฮะคืนนี้จะเป็นคืนวันหมาหอนของพรรคการเมืองบางพรรคหรือไม่นะครับ ประเด็นที่ผมอยากจะพูดคุยกับท่านในวันนี้ ผมตั้งชื่อเอาไว้ว่าต้องนิ่งครับนะถ้าดูภาพปกนั้นก็จะมีสัญลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทย มีรูปคุณอนุทินอยู่ข้างในสัญลักษณ์ของพรรคนะครับ นั่นหมายความว่าผมกำลังจะพูดว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นต้องนิ่งครับ ในวินาทีนี้ต้องนิ่งครับทำไมต้องนิ่งครับ เพราะว่าผมมองว่าทุกอย่างก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นั้น ทุกอย่างได้มีการเจรจากันนะจนสิ้นกระบวนความแล้วครับนะกับบรรดาพรรคการเมืองที่จะมาร่วมกันเป็นรัฐบาล และกับพรรคประชาชนที่จะได้ตัดสินใจโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก ได้มีการเจรจากันจนเสร็จสิ้นกระบวนความไปแล้วครับ แม้ในวันนี้จะมีข่าวมีเรื่องราวต่างๆออกมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการดิ้นเฮือกสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าถ้าเลือกคุณชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นหลังเลือกเสร็จจะยุบสภาในทันทีหลังจากที่ได้มีการแถลงนโยบาย หรืออาจจะมีข่าวว่ามีความเห็นของบรรดา เอฟ ซี ของพรรคประชาชน หรืออาจจะมีสสบางคนของพรรคประชาชน หรืออาจจะมีความเห็นของคอลัมนิสต์ชื่อดังนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นซึ่งแตกต่างไปจากมติของพรรคประชาชนที่ได้พูดคุยกันกับพรรคภูมิใจไทยก็ตามครับ ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ผมถือว่าเป็นหน้าที่ของพรรคประชาชนครับ ที่จะต้องไปบริหารจัดการทำความเข้าใจนะกับบรรดาคนเหล่านั้น หรือไม่ก็อยู่เฉยๆครับ ถ้าคนเหล่านั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโหวตในวันพรุ่งนี้ครับ ผลของคะแนนโหวตในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ของสสพรรคประชาชนนั้นจะเป็นตัวชี้วัดนะตัวตนที่แท้จริงของพรรคประชาชนว่าจะเป็นอย่างไรครับ จะสามารถทำงานใหญ่ในอนาคตได้หรือไม่ครับ ตราบใดที่การโหวตเลือกคุณอนุทินเป็นนายกยังไม่เสร็จสิ้นในสภาในวันพรุ่งนี้ ผมถือว่าความรับผิดชอบส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญ นะเป็นความรับผิดชอบของพรรคประชาชน แต่หลังจากที่คุณอนุทินได้รับการเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับนะความรับผิดชอบนะก็จะเป็นความรับผิดชอบของคุณอนุทินครับที่จะต้องทำตามข้อตกลงหรือทำตาม เอ็ม โอ เอ ที่ได้ทำไว้กับพรรคประชาชน วินาทีนี้เนี่ยนะครับ พรรคภูมิใจไทยไม่ต้องทำอะไรครับนอกจากนิ่งครับ อย่าวอกแวกนะฮะกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะอย่าไปวอกแวกหรือโลเลหรือไปคิดมากนะครับ ทำหน้าที่อย่างเดียวครับพรรคภูมิใจไทยคือเดินไปตามโปรโตคอลของการเลือก นายก ของการโหวตเลือกนายกนะฮะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ผมค่อนข้างเชื่อมั่นและมั่นใจนะครับว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยจะชื่อ อนุทินชาญวีรกูลครับ ผมไม่เชื่อนะครับว่าพรรคประชาชน จะไม่ทำตามข้อตกลงที่ได้ทำไว้กับพรรคภูมิใจไทย ผมไม่เชื่อว่าพรรคประชาชนจะไม่กำกับดูแลการโหวตเลือกนายก ในส่วนของพรรคประชาชนนั้นให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับแม้จะมีคำพูดที่เรามักได้ยินอยู่เสมอว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรก็ตามครับขอบคุณและสวัสดีครับ